สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็มีต้นสับปะรดนะคะ ต้นสับปะรดมาส่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณยายจะได้ทานต้นสับปะรดหวานๆแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สับปะรดงามแท้ สับปะรดงามๆสวยๆมาส่งแล้วจ้า วันนี้คุณยายจะได้ทานสับปะรดแล้วนะคะ ทานต้นสับปะรดงามๆสวยๆนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ทุกๆคะแนนนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลิได้ทานนะคะ ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ ต้นสับปะรดสวยๆงามๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มั่งมีสีสุขตลอดทั้งปีเลยนะคะ สาธุสาธุจ้า วันนี้คุณยายจะได้ทานแล้วนะคะ ต้นสับปะรดงามๆสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ขอบพระคุณมากๆจ้า